เคยไหม แค่เดินผ่านใครสักคน แล้วโดนพูดลอยๆว่าอ้วนขึ้นปะ ผิวคล้ำจัง ไปโดนแดดมาเหรอ หรือไม่ หน้าสดยิ่งกับคนละคนเลยอะ ฟังดูเหมือนไม่ได้ร้ายแรง แต่บางคำมันฝังอยู่ในใจเราแบบไม่รู้ตัวเลยจริงๆ สังคมทุกวันนี้ ชอบเอามาตรฐานความสวยแบบเดียว มาตัดสินผู้หญิงทุกคน เหมือนถ้าเธอจะสวย ต้องผิวขาว หุ่นผอม หน้าตาเป๊ะ แต่ใครกำหนดล่ะ ใครกันที่กล้าตัดสินเราว่าควรเป็นแบบนั้น ความสวยไม่ได้มีสูตรเดียว มันเหมือนกับดอกไม้บนโลกนี้ ไม่ใช่ดอกไม้ทุกชนิด ต้องเป็นกุหลาบ บางคนคือทานตะวันที่สดใส บางคนคือดอกบัวที่สงบสวยแบบของตัวเอง เราก็เหมือนกัน แต่ละคนมีเสน่ห์ในแบบที่ตัวเองเป็น ไม่ต้องเหมือนใคร ไม่ต้องเทียบกับใคร แล้วจะผ่านความรู้สึกแย่ๆยังไง ก่อนอื่น อย่ากลัวที่จะรู้สึก ไม่ต้องฝืนว่าเราเข้มแข็งตลอดเวลา รู้สึกแย่เท่ากับเป็นมนุษย์ค่ะ แต่หลังจากนั้นเราต้องค่อยๆ ดึงตัวเองกลับมาให้ได้ ลองมองกระจกแล้วพูดกับตัวเองว่า เราดีในแบบของเรา เราดูแลตัวเอง เพราะเรารักตัวเอง ไม่ใช่เพราะถูกใครยอมรับ เปลี่ยนมุมมองเท่ากับเปลี่ยนพลังในใจ แทนที่จะถามว่าทำยังไงให้เขาชอบเรา ลองเปลี่ยนเป็น วันนี้เราทำอะไรแล้วรู้สึกดีกับตัวเองบ้าง มันอาจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น การตื่นมาล้างหน้าแปรงฟัน กินข้าวให้ครบมื้อ แต่มันคือการเคารพตัวเองแบบที่เราควรได้รับทุกวัน ขอให้รู้ไว้นะคะว่า ความสวยของผู้หญิงไม่ได้อยู่ที่หุ่นหรือหน้าตาอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่ความมั่นใจ ความเมตตา และพลังใจที่เราให้ตัวเองในทุกๆวัน อย่าปล่อยให้คำพูดใครมาลบตัวตนของเธอ เพราะเธอน่ารักและมีค่าในแบบที่เป็นอยู่แล้ว ถ้าชอบพลังบวกแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อคลิปหน้าเราจะโตไปด้วยกัน สวยในแบบของเราแล้วเจอกันค่ะ